วันนี้จะมารีวิว Boss DD-7 นะครับ ตัวนี้เลย อันนี้ก็คือตัว tap tempo ขั้นตอนแรก เราต้องนี่ tap tempo เสียบไปเลย นี่ปรับมาที่โหมดแรกก่อนเลย เสียงเป็นยังไง ให้เสียงมาเป็นแบบนี้นะครับ ลองดู ต่อไปโหมดที่2นี่ เป็นตัวแท็บ ปกติใช้อยู่ครับตัวนี้ โหมดนี้ ปรับ feedback tap ตามจังหวะ โหมดนี้ที่ใช้อยู่ ช้าเร็ว โหมดที่3ต่อเลยครับ โหมดนี้เสียงมันจะหน่วงๆลง แปลกๆ ก็ไม่ได้ใช้ แต่บางคนอาจจะชอบก็ได้นะ แท็บเหมือนกันครับ บางคนอาจจะชอบนะ ไปโหมดที่4เลยนี่โหมดนี้พิเศษ คืออัดลูป นี่ ต้องเคาะลงจังหวะที่1ใช่ เริ่มเลย นี่ เราก็จะเล่นเลย เล่นซ้อมที่บ้านโอ้สะดวกนะโหมดนี้สะดวก ใช่ เราก็วนเลยคราวนี้ อันนี้เราก็สามารถอัดทับได้เรื่อยๆเลยนะครับ ใช่สามารถอัดทับได้ตลอด ไปโหมดต่อไปครับ ที่เหลืออีก3โหมดมันเหมือนเป็นระยะห่างของเสียง มันก็แทบได้เหมือนกันนะ แต่ว่า มันเป็นโหมดที่ มันเป็นเหมือนเป็นคาเบตเป็นอะไรอย่างเงี้ย เนี่ย3โหมดเหมือนกัน แทบได้เหมือนกัน นี่เลย เสียงรถดังๆเนาะ <laughs> นี่ ส่วนมากก็ไม่ได้ใช้ใช้แท็บเอาแล้วก็ใช้ ลูป นี่ที่ผมใช้อยู่ นี่เลยอันนี้ แท็บตามจังหวะ ถ้าเพลงช้าก็จะเป็นคาเบต1ชั้น ถ้าเป็นเพลงไวก็จะเป็นโน้ตตัวดำ ใช่ นี่ ใครรู้อะไรเพิ่มเติมคอมเมนต์มาได้เลยนะครับผมก็ไม่ค่อยรู้เหมือนกัน <laughs> เอาละครับเจอกันคลิปหน้าขอบคุณครับ